กราบสวัสดีนะครับพบกับผมอีกแล้วช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับมากินข้าวน้ำกันครับ มื้อนี้อดข้าวเบิดมื้อเพื่อเมนูนี้เพื่อสิ่งนี้เลยครับนะตอนนี้ผมถ่ายคลิปกับประมาณสี่โมงแลงแล้วนะครับนะ ตั้งแต่เช้ากินแต่กล้วยกินแต่ขนมถ่าสิ่งนี้ครับต้มตั้งแต่เช้าเห็นไหมนะจนสี่โมงแลงครับจังได้กินนะต้มตีนงัวครับหรือภาคใต้เขาเอิ้น ช่อมาลีเนาะ ต้มตีนงัวหรือว่าช่อมาลีมากินข้าวน้ำกันครับ ข้างนี้มีแก้วพริกดิบไว้จำ อื้อหือ เปื่อยมาก แต่เมนูนี้มันต้องกินร้อนๆนะครับถ้ามันเย็นแล้วมัน ไม่รู้จะใคร มันไม่รู้จะใครเพราะว่ามันเป็นไข่ มันต้องกินร้อนๆ อื้อหือ แซ่บหลาย เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งข้าวใส่ ฝากระติบก่อน ว่ามือมันเลอะเดี๋ยวไปจับกระติบเขามัน เปื้อนเขาหมด พอมันเปื้อนเขาแล้วมันก็ มดมันก็ขึ้นนะครับเขาจะมีกลิ่น มาบ้านเนี่ย แซ่บอีหลี บ่ต้องฟังพี่เออ แจ่วพริกดิบส้มๆ มึงเนาะ เปื่อยครับบ่จะว่า เอ้ย โอ้ สุดยอด เปื่อยครับ หุบมาตรงนี้กัน อืม เอ็น คุ้มค่าการรอคอย แซ่บอีหลี เบิ่งเอ็นมัน หืม อืม สุดยอดเลยว่ะ โอ้ พอดีจิ้มกับน้ำจิ้มส้มๆโอ้ย เจอน้ำจิ้มส้มๆเข้าไปว้าย แซ่บคักพี่น้องเลย อืม ฝั่งนี้บ่ถึกน้ำปานใด บ่เปื่อยปานใด โอ้ย แซ่บอีหลีว่ะสุดยอดเลยครับมื้อนี้ อืม ถึกใจวัยรุ่นนะ ตรงนี้มันบ่ถึงน้ำ ผมเน้นตรงอุ้งตีนมันมากกว่า ตรงอุ้งตีนมันเนี่ยเพราะว่าเนื้อมันหนา เปื่อยครับ สุดยอดเลยมัน บ่เปื่อยเกินไปแล้วก็บ่เหนียวเกินไปครับ ถ้าเปื่อยเกินไปกันก็บ่ได้ยำเนาะ ต้องกึดเนี่ยนะ เอ็นแก้วมันได้ยำกึดๆเนี่ย ค่อยบิดออก ทีละตอนทีละตอน สุดยอดอ่ะ อืม อืม โอ้ยแซ่บคักอีหลี อืม ตึงฮ้อน แต่มันต้องกินฮ้อนๆเนี่ยถ้ามันเย็นแล้วมันกินบ่ได้ อืม อืม สุดยอดเลยว่ะ อืม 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 รู้สึกว่ามันเริ่มเย็นมันก็เริ่มเป็นไข่แล้วนะครับ มีสาเหตุบอกว่ามันต้องกินร้อนของพวกนี้ ถ้ามันเย็นแล้วมันกินไม่ได้ อืม ที่จริงมันบีได้เลยนะเนี่ย ลองบีดูไหม <laughs> ฮ้อนอยู่ อืม อืม เอา หลังไม่จังไปแทะกระดูกเอานะ โอ้โหนะ อืม เอ็นล้วนๆ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวขอตัวปิดคลิปแล้วก็ไปแทะกระดูกทีหลัง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ